เจริญพร วันนี้พาลูกสาวมาทำบุญ ทำบุญวันเกิด ที่วัดโพชัยเนาะ วัดหลวงพ่อพระไสย สวยครับ สวย <coughs> หนูทำบุญหรือยังเนี่ย
เอากล้องมันก็ถ่ายรูปบ่ติดวะ
ก็รู้คือกัน เดี๋ยวพระอาจารย์พามาดู ภาพ ผนังสวย ที่เป็น เรื่องราว ของจารีตประเพณีของคนอีสานเนาะ มีนิทานชาดกด้วยฝั่งนี้ ส่วนที่ฝั่งนี้ก็ มีเหมือนกัน กระหอกดอนกระหอกดอนกระหอกดอน นี่นางไอคำ นนพญานาค ขึ้นไป เยอะแยะมากมายเลยเป็น รูปภาพฝาผนังสวยงาม เป็นเรื่องราว นี่ก็เป็นการเชิญ พระเวสสันดรเข้าเมืองนะ สวยเป็นกันเป็นกันไปเลย ฝั่งโน้นก็เป็นคณะสัตยาญาติธรรมที่เข้ามาทำบุญ